เว้าผิด
<laughs>
เออ
คันเว้าลงออกมานี่จับประเด็นเลย
เออ
วันนี้นะคะพี่น้องที่จะมีหกหา Channel วันนี้เราจะไปไหนกันคะแม่ครู
ไปวัดป่าดอนผู้
อืม
วัดป่าดอนภู
ค่ะวัดป่าดอนผู้กฐินเนาะค่ะกฐินวันที่18 ค่ะ
ค่ะ
อืม
วัดป่าดอนผู้หมู่ที่ 10ตำบลหนองนาคำ
ครับผม ครับผม
อำเภอเมืองจังหวัดอุดรค่ะ
ยายถ่ายให้ด้วยหน่อย
ครับ
คือ
เดี๋ยวแป้งส่งให้
ร่วมแรงร่วมใจกันค่ะ
วันนี้เป็นมือบุญกฐินเนาะค่ะแม่ครูเนาะ
เห็นไหมล่ะ
กฐินค่ะ
เห็น
มาเองมี FC ฝากมาร่วมบุญกับเสี่ยจวนนะคะ
อาหารมา
โอ
ครับผม
เดี๋ยวจะให้แม่ครูเพิ่นเสียบ
้สาธุสาธุ
จ้า
รับแทนเสี่ยจวนกับไปน้ำกันคือเก่าเนาะแม่ครูเนาะ
ค่ะไปนำกันค่ะเสีย
ครับไปแล้วครับผม
ของทางค่ะ
จองตนเด้อค่ะเด้อ
ของทาง
เดี๋ยวจังร่วมกัน
ค่ะ
ค่ะ
จังร่วมกันพอดี
อนุโมทนาบุญไว้กันครับผมเนาะ
เพราะว่าต้นนึง
พี่น้อง FC ฝากมา
มันอาจจะดุค่ะมัน
โอ้ ค่ะค่ะค่ะ
ค่ะสำหรับ FC
เพราะว่าสาย
อนุโมทนา
ทางบ้าน
บุญ
สาธุ
ที่บ่
หลาย
ไปด้วยกัน
ได้มา
เนาะ
นะคะ
ร่วม
สาย
สำหรับ
งานกฐินเนาะค่ะ
บุญบุญหลาย
บุญวัดป่าดอน
เนาะก็
เพราะว่าเข้ามันเป็น
ภูนะคะเด้อ
อนุโมทนาบุญไปนำกัน
สายเดียวกับแม่ครูนะ
เข้ามา
เด้อค่ะเด้อค่ะ
ครับเนาะกัน
สมทบจากมาให้ข้ามเมื่อเพิ่น
สาธุไปนำกันค่ะ
กับแม่ครูพร้อมนะครับกับเสียจวดพร้อมสายเดียวกันนะครับบอกคือว่ามันสายใดครับ
ค่ะ เอาเดี๋ยวแม่ครู ท่านเสียบต้มบรรยากาศไปก่อนค่ะ
ค่ะ
เข้าต้องหลายต้นนะครับหลายต้นเข้าไปกะซี
นะคะ นี่ก็คือที่
ครับ
อธิษฐานเอา
ไอ้บุญกฐิน
อธิษฐานเอาเด้อ FC นะครับเด้อ
ที่วัดป่าดอนภูนะคะพี่น้อง
เนาะ
ครับ
ที่ผู้ใดเข้ามารับชมรับฟัง
ผู้ขาให้ลูกให้หลานร่ำรวยที่สุดในหมู่เนาะครับเนาะ
ครับผม ครับ
ค่ะ
เพิ่นว่า
ให้ร่ำรวยที่สุดนะครับเนาะก่อนหมู่ก่อนอื่นใคร
ค่ะ
งวดที่มารางวัลที่หนึ่งค่ะ
ครับผมเนาะ
ค่ะ
ครับ
อืม
เพิ่นก็เลยว่า
ได้ไปเรื่อยๆแม่นบ่
ไปเรื่อยๆค่ะ
ไปเรื่อยๆค่ะ
ปูว่าบ่ต้องเอาหรอก
อย่าต่ำกว่าคนอย่าจนกว่าใคร
ทำบุญไปเรื่อยๆค่ะ
อ่า
ให้เสมอภาคกันไปตลอดทางเพิ่นว่า
ปูว่าต้องเอารางวัลที่หนึ่งบ่ไหว
อืม
ครับเฮ้อ
หันเอารางวัลที่หนึ่งตายไว้ปูว่า
โอ
บ่โอ้
เออ
โอ้สรุป
มัน
เอาบ่ล่ะปู
เลยเหรอเจ๊วัน
แต่ว่าพ่อสวัยนี่บ่อยากหันให้คนบอกรางวัลที่หนึ่ง
ว่า บ่ได้ใส่เงินได้บ่ไหว
เออ เออ
แต่กะดีบ่ได้ใส่บาทหนึงใส่2 บาทเดียว
บ่ บ่ว่าตายคักตายแน่งวดว่าหันเนาะ
ตายครับตายเนี่ย
แม่นค่ะ
โอ้
ครับ
แม่น
รถ 3-7นะ
อา
พ่อสวัยตายครับตายเนี่ย
บอก
ยาแล้ว
เลยครับอย่าลืมนะครับ
สวัยตายซะ
ตายแท้สวัย
ตายครับมันแรกมันรอดซา
เออ
ตายซะสวัยที่อายุพอส
ครับ
ตายจะได้เงินแสนใส่นะครับ
วัย 61 เนาะโอ
แม่นค่ะ
แล้วครับ
้ยว่า
บ่อยากตายก็ตายรถเด้
แม่น
บ่ได้
เออ
เออ
ตายก็ตายโลดอายุเท่าไหร่ล่ะ 61 ปี
กูแล้วเอาปัญหาไปแม่
เออ
ไหวครับ
แม่น
จะฟังเอาเนาะค่ะแม่ครูเนาะ
เลยบัดนี้
เออต้องฟังเอาเด้
จะได้เงินแสนใส่
ตายจะ
อ
นะครับพอสมัยนะครับ
ได้เงินแสนใจครับ
แต่มื้อสุดท้ายปู่ก็ยังว่าพญานาคเจ็ดเศียรสร้างแล้ววันที่16พญานาคเจ็ดเศียรเป็นวันที่
นั่นครับ
มันแบบค่ะ
พญานาค
16
มา
เจ็ดเศียร
มันก็
สามตัว
สร้างแล้ว
เลยออก
เลย
วันที่ 16ออกแน่ๆ 16เพิ่นก็ว่าเนาะครับเนาะ
716 761 ค่ะข้าเจ้าก็เลยบ่โชคดีค่ะ
วันที่ 16บ่ออกสิไปออกไสเพิ่นก็บอกอยู่ครับเนาะ
นั่น
ค่ะ
ค่ะจำไว้ด้วย
อันนี้คือเป็นปูเพิ่นบอกเพิ่นย้ำมาตลอดนะครับ
อันนี้เจ๊วัน
ค่ะ
โอ้โหดอกสีแดงก็มี
ใช่ค่ะใช่ใช่ค่ะใช่
โอ้
ค่ะ
ค่ะ ต้นไปด้วยกันเลยค่ะอย่าล้มทับต้นเงินนะแม่ครูบอก
เออ เออไม่ลมทับต้น
เมื่อกี้มันลมทับแล้วเมื่อกี้
โอ้เงินลมทับปากโทษ
ครับ
อืม
คนมาด้วยกัน
เดี๋ยว เดี๋ยวมื้อนี้รุ่นยอดเงินไปนำกันเนาะค่ะ
ครับผม
ค่ะสิได้ร่วมกันเทั้งของเสียจวนเทั้ง FC เพิ่นฝากมาร่วมบุญนำกันเนาะค่ะเนาะ
ฝากให้แม่ครูความก็คือไปน้ำต้นก็คือไปวัดป้าดอนภูแล้วแม่ครูเนาะ
ค่ะเรื่อง แม่นแม่นร่วมกัน ค่ะแม่นค่ะแม่น
สาธุไปน้ำกัน
มีกระดาษไปทางไหนแล้วกระดาษหากระดาษก็ได้
กระดาษ
ค่ะสาธุไปนำกันเนาะค่ะเนาะอธิษฐาน
บรรยากาศยามมื้อเช้านะครับเนาะมื้อนี้ถือว่าเตรียม
ร่วมอธิษฐานบุญไปนำกันเนาะค่ะเนาะค่ะ
สวัสดีไหมคะพ่อไหว
อืม
ครับผมสวัสดี
ก็ขอ
มาแต่เช้าเลยนะพ่อไหว
ครับ ครับมาแต่เช้าเลยครับวันนี้พ่อไหวมา
บารมีปู่ให้ FC สุผู้สุคนมีโชค
เสียบหรือยังพ่อไหวเนี่ย
เสียบเรียบร้อย
มีลาภ
ถ้าใครเสียบ
แล้วครับ
นำไปนำกันเนาะค่ะเนาะค่ะ
นี่จะได้รางวัลใหญ่นะ
เออ
เสียบน้อยก็ได้รางวัลใหญ่เพราะใจเราเป็นบุญครับ
เออ อา
ค่ะค่ะค่ะอันนี้พ่อสวัยนะคะพ่อสวัยแล้วก็ฝนพารวย
ครับผม ครับ
อย่าต่ำกว่าคนอย่า
อย่าต่ำ
มาให้
จนกว่าใคร
กว่าคนอย่าจนกว่าใครให้
ข้ามมา
อา
เสมอภาคกันไปเราจะได้มีความสุข
อา เอ
โอ้โห
ครับ
อ
ค่ะสาธุค่ะพ่อ
ไว้ค่ะ
เป็นปัญญาของพ่อไสว
ไม่ธรรมดานะคะพ่อไว้
ครับผมครับ
นะครับเนาะ
เขียนให้หน่อย
เขียนว่า
เขียนเสียจวนกับ
อะไรคะแม่ครู โอ
ทีม้งานแม่ครูหอมหวน
โอ้ครับเขาสิได้ร่วมบุญ
มีปากกาอยู่
ที่ก็
ดีใจมาก
ไว้วางใจเนาะครับเนาะ
ใหญ่ใหญ่
อ่า
ทำให้เบิดทุกบาททุก
ขนาดไหนคะ
โอ้
สตางค์เลย FC ครับมีแต่ใส่เท่านั้นครับมีแต่
เดี๋ยวแม่ครูจะพาแห่ไปน้ำกัน
เพิ่มไปอีกครับบ่ต้องห่วงครับ FC ครับ
มาดูหน้าเจ๊สายคุณสวยไหม
โอ้ ใช้ได้ เขียนคนละตัว
ย่านบ่พอย่านเจ้าของ
อืม
เพราะว่าบ่พอดอก
บ่ได้บุญนำก็เพิ่มตัว
อ่า
อืม
พอเฮาก็สิเอาบุญไปนำกัน
อืม
อืมค่ะพ่อไว้
เพื่อไม่หยังล่ะบ่ให้สัญญาณล่ะติ
<laughs> เออ
ทางนี้เด้อว่าซั่นว่า
เออ
ยังป้ายแดงอยู่ว่าซั่น
ค่ะกำลังยุ่งค่ะอันนี้เจ๊แตงโมพารวยก็จะไปค่ะวันนี้น่ะ
อันนก
ค่ะค่ะค่ะ
อืม
สวัสดีหน่อยเจ๊แตงโม
ค่ะสวัสดีค่ะ
โอ้ มันว่า
เมียกับนกยังกับห้อง
สิพาไปเอาบุญมื้อนี้
นกแก้วห้องว่าติ
ค่ะ
อืม
จุดเก้าจุดเก้าบ่
อ่า
ค่ะ
เมื่อกี้สันส่งสัญญาณมาแล้วเมื่อกี้
หรือว่ามันจะนำคนมาเอาไว้
เจอปืนไปแล้วครับ
ค่ะเจอปืนไปแล้ว
ไม่แน่ไม่แน่
เออห้องหมอหมาเจอ
ค่ะ
โอ้ที่โอ้จุด
จุด 38เด้อ
เออ
38ดิ
เออ
เจอจุด38นะพ่อไว้จะ
เสียงมันห้องน้องเลยบ่
<laughs> เออ
ค่ะ
ว้าย
<laughs> ห้องหมอหมาน
ห้องบ่หมาน
ค่ะ
เออ
แต่ว่าเมื่อเช้านี่
อืม
นั่นน่ะครับ
มา
นั่น
บาทนี้ว่าเป็นแม่นแล้วบ่ครับบาทนี้
เออ
ค่ะ
เออ
แต่ว่าเมื่อเช้านี่แอดมินมาแต่เช้าเนาะกับ
เตรียมเลยค่ะ
เจอปาฏิหาริย์แหม่
ว่าจังไหนคน
อืม
หมาน้อยตัวนี้แหม่
อืม
โอ้
คาบเงินแบงค์เศร้ามาให้นี่ครับใบนี่ครับ
<laughs>
โอ
จักคาบมาแต่ไส
้
เออ
นี่นะครับ
บรรยากาศนะคะก่อนที่จะเดิน
หมาคาบเงินมา
หมาข้ามเงินมาให้เอาแปลกเถอะวะ
หมาคาบเงินมาให้แต่ว่าจักนี่นะครับ
ว่า
ครับแปลก
เงินแบงค์เศร้าใบ
การบุญก็กำลัง
เอามันคาบมาจั่งใด
นี่แหละครับ จักคาบมาแต่ไสหมาหน่อยตัวน้อยๆที่นี่แหละครับ
เว้ย
รวมไปน้ำกัน
ตัว
อืม
ที่แม่พูดว่าผู้ใดอยากได้นะมาเอาไปเลี้ยงให้แน่ว่าแต่เนี่ยตัวนี้นะ
โอ
โอ้ครั้บ
ครับคาบเงินมานี่ครับแบงค์เศร้าใบนี่นะครับ
ทาง แม่ครู รับเสียชวนค่ะเพิ่งกำลังเดินทางมาอยู่
อืม
จักมาแต่ไส
ค่ะ
จากมาแต่ไสนะครับ
โอ้มาให้โชค
มาให้โชคแต่เศร้าเลยนะครับเนาะ
บรรยากาศ สำหรับเสาร์วันที่
เสาเลยครับ
18
ครับ
ก็
นะคะเนาะ
แอดมินก็ได้
ขอเบิ่งหมายเลขด้วยจ้า
ครับแอดมินก็ได้เก็บไว้นะครับ
158หมายเลขสุดท้าย
เออ
นี่นะครับ
158
158หมายเลขสุดท้าย
หมาคาบมาให้
ค่ะ
หมาขับมาให้ครับ
ครับ
แต่เช้าเด้อ
ค่ะนี่เด้อค่ะเด้อค่ะปาฏิหาริย์ที่หมาคาบ
ช่องสวนพารวยเพิ่นมาแต่เช้านะครับ
ค่ะ
มาแต่เศร้า
เนาะ
อันนี้ก็คือหมายเลขเนาะค่ะเนาะค่ะ
มาก่อนหมู่มาตั้งแต่ตี 4ว่าซั่นว่า
ครับ
มาแต่
ย่านบ่ทันย่านบ่ได้ไปวัดดอกคู่ว่าซั่น
แม่ถ่ายรูป
ครับผม
อยากมาได้ไปวัด
ให้จานหน่อย ชวนค่ะไม่ได้หรอกไม่รู้เลย
นะครับเนาะ
เกียร์ถาม
158
กำลังเสียบอยู่นะคะ
ค่ะ 158 เนาะค่ะเนาะ
งวดที่ผ่านมาว่าหั่นเนาะ
ครับผม
ค่ะ
ถล่มทลายเลยเด้อพี่น้อง
มี คนเอาไหม
ถล่มทลายครับ
58 เนาะ เลข
ครับ
แม่สมพร
58 57นะครับเนาะ
อืม
ทลายอยู่ ผู้ขึ้นผู้ลงก็ได้ไปตามกันเนาะครับเนาะ
ครับผม แต่ว่าอย่าลืม คันเก่า
มาถ่ายมาทางนี้หน่อย
เนาะ คันเก่า
เอ้า
ถ่ายให้แม่แหม่มด้วยหน่อย
มื้อคืนนี่ย่ำเก่าอ่อนบ่ของเก่าอ่อนบ่
ครับผมของเก่าคันเก่า
บ่มันสิมาตัวเก่าซะบ่เนาะ
โอ้ถ่ายให้พี่ด้วยเด้อ มาฝั่งนี้ฝั่งนี้
จังว่าพี่น้องพิจารณาเบิ่งเด้อแม่นบ่
บังไว้เนาะ
แต่เขาก็มาฝั่งนี้
แม่นบ่ล่ะ
แม่นแม่นแม่น
5
ปริศนาอยู่เด้
มีเป็นปริศนาผู้เว้าไหนนี่
9
ก็มาฝั่งนี้
ปริศนาหมด
ครับผม
แล้วก็เป็นจริงหมด
9
อืม
5
เห็นบ่ล่ะเห็นบ่เออยังบ่ฟังนี้นะ
แบงค์ 20
นะครับเนาะก็คือบรรยากาศแล้วรอต่อไปเรื่อยๆครับผมเดี๋ยว
ค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ก็รถเสียจวนมาพอดีค่ะค่ะสวัสดีค่ะ
912
9121ค่ะ ทะเบียนรถของเสี่ยจวนเนาะค่ะเนาะค่ะ
มหาเฮงชอบมากค่ะ
ปีมากนะครับเนาะ
มหาเฮงชอบมากเลยค่ะนี่
เออชอบมากเลย
ยังชอบเหมือนเดิมไหมมหาเฮง
ยังชอบเหมือนเดิม
โอ้โห
ครับครับผม
โอ้ด้วยนะคะเสีย
เสียจวนคนมีแนวมาฝากครับ
โอ้นะครับ
ค่ะ
ถือว่าน่าอัศจรรย์นะครับ
ค่ะนี่ก็เป็นบรรยากาศช่วงตอนเช้าๆก่อนสิไป
ที่ตรงครับเลข
แห่กฐินอยู่วัด บ้านดอนปูเนาะค่ะเนาะค่ะ
9158เอาครับ
9158นี่สอง
เอาที่สองกระบวนพันนะฮะ
ตรงกันครับ หมายเลขรถของเสี่ยจวน
ครับผม
ตรงกันครับหมายเลขรถเสี่ยจวนเป๊ะเลยนะครับก็ถือว่าเป็นที่แปลกนะครับเนาะ
ครับผม
เป็นที่แปลกนะครับเนาะ
ครับเป็นที่แปด
เราคิดว่ามันสิตรงขนาดนี้นะครับ
บ้านนี้ก็20 บาทกว่า
ครับเงิน20 บาทกว่านะครับ
โอ้มาตรงกันดีแฮะ
มาตรงกันครับนะครับกับทะเบียนรถของเสี่ยจวนนะครับเนาะที่เป็นเด็กกีมานะครับก็เป็นที่แปลกนะครับเนาะ
ครับผม ครับ ครับ
ตัวใดละพอสบายที่ว่าตรงกันน่ะ
ครับ
91อันนี้
นี่นะครับ9158นะครับสองอยู่ข้างบนนะครับ
9158 สองอยู่ข้างบนอีกบาทนี่ก็20มาอยู่ข้างล่างอีกต่างหาก
อ๋อ อืม
เห็นบ่ครับ
แต่ว่าเมื่อคืนนี่แตงโมเห็นปู่ยกสีเด้พอสบาย
แมนจังซี่น่ะ
ค่ะค่ะ ค่ะเห็นปู่ทำแบบนี้ค่ะใช่ไม่ใช่ไม่โอเคค่ะเออ
บ่โอเคคือเก่าประเทศจังซี่แหม จังซี่ปืนนี่ บ่เป็นเจ็ดบ่ครับ
โอ้ ปืนบ่ค่ะ
บ่เป็นเจ็ดบ่ครับนี่เป็นเจ็ดได้เด้อครับ
โอ้ค่ะ
สังเกตของปูนี่ครับนี่เห็นบ่
ค่ะ
ปูเฮ็ดจังซี่เด้อเมื่อคืนนี่บ่ล่ะ
จ้าแม่นค่ะ
ขนาดลงซี่ปุ๊บเจ็ด
อืม
อย่าลืมปืนเป็นเจ็ดเด้อ
ครับ
อ๋อเอาบ่
เพิ่นสิว่าปืนเป็นแปดบ่แม่นเด้
โอ้
ปืนเป็นเจ็ด
ค่ะ
ครับแต่ว่าตามความคิดของพอสวัยความเห็นส่วนตัวนะครับเด้อ
จ้ะ ค่ะ
ครับ
ความเห็นส่วนตัว
จ้ะ
ซึ่งเลขตรงกันเนาะครับเนาะ
ค่ะ ค่ะค่ะสำหรับผู้ที่เข้ามารับชมรับฟังแล้วก็
เสียจวนทั้งเจ้เพิ่นกมานะครับเนาะ
ร่วมอธิษฐานไปนำกันเนาะค่ะเนาะค่ะค่ะขอให้มีโชคมีลาภไปนำกันเนาะค่ะเนาะค่ะ
อุ้ยครับ จตุปัจจัยของเสียจวนบ้านนี้สิได้ร่วมบุญกับเสียจวนนะครับเด้อบ้านนี้ครับ
เก็บบรรยากาศไปเรื่อยๆเนาะค่ะเนาะก่อนสิออกไปแห่ต้นกฐินค่ะ
สาธุสาธุอนุโมทนาสาธุบุญไปพร้อมกันครับพี่ครับ
สาธุค่ะ
ครับ ที่เสียจวนเงิน ขอขอบคุณขอบคุณที่นะครับที่เข้ามาชมคลิปของแตงโมพารวยได้เสาร์นี้
ค่ะ ค่ะจั่งใดก็ขอขอบคุณขอบคุณเด้อค่ะเด้อพ่อแม่พี่น้องที่เข้ามารับชมรับฟังทางช่องแตงโมพารวยเนาะค่ะเนาะค่ะ ก็สำหรับผู้ที่เข้ามารับชมรับฟัง ที่เพิ่งเข้ามาเนาะค่ะเนาะค่ะจั่งใดก็ ถ้าสนใจ ปู่ฤาษีรังแตกไว้ท่าบูชา ค่ะ ค่ะ ก็ add LINE แตงโมได้เด้อค่ะเด้อค่ะก็อย่าลืมเด้อค่ะเด้อค่ะ
เสียจวนนะคะ
สำหรับไอ้ แพทได้เพลงของแม่ครูเนาะค่ะเนาะค่ะ ก็ มี ลำลองแล้วก็เพลงเนาะค่ะเนาะค่ะจั่งใดก็ add LINE เข้ามาได้เด้อค่ะเด้อค่ะสำหรับ ผู้ที่เข้ามารับชมรับฟังใหม่ที่อยากได้เหรียญปู่ไป ไว้ถ้าบูชาค่ะ ค่ะบูชาแล้วก็ให้มีโชคมีลาภมีโชคมีหมานค่ะ
โอ้อันนี้ของมันบ่ซั่น อันนี้ของเพิ่น นี่หยังของแม่
นี่ก็เป็นบรรยากาศช่วงเช้าๆเนาะค่ะเนาะค่ะร่วมอธิษฐานไปนำกันเนาะค่ะเนาะค่ะสำหรับผู้บ่ได้มาเนาะค่ะเนาะค่ะ ค่ะ FC ทางบ้านที่ฝากเงินมาร่วมบุญกับเสี่ยจวนก็ขอให้มีโชคมีชัยมีโชคมีลาภมีโชคมีหมานคือกันเนาะค่ะเนาะค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณขอบคุณนะคะเด้อพ่อแม่พี่น้องที่เข้ามารับชมรับฟังทางช่องแตงโมพารวยเนาะค่ะเนาะค่ะ ค่ะ อย่าลืมกดกระดิ่ง การแจ้งเตือนไว้เนาะค่ะเนาะค่ะก็สิบ่ได้พลาดคลิปเด็ดๆตัวเลขดังๆจากทางช่องแตงโมพารวยเนาะค่ะเนาะค่ะสำหรับคลิปนี้แตงโมพารวยก็สวัสดีค่ะ